อ่ะน้องบลูครับเป็นไงกระแสแบบคนแชร์ภาพเยอะมาก
เออ
เขินครับ
เห็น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 เยอะไหมเห็นเยอะไหม
<laughs> ก็เห็นครับ ก็เห็นมามีทั้งเพื่อนส่งให้พี่ๆส่งให้ดูครับ ก็เห็นเขาไปแชร์กันใน Facebook ใน Twitter อะไรอย่างนี้ ก็เขินดีฮะ แต่ก็รู้สึกว่าเราก็ตั้งใจมากๆกับการหุ่นนี้ก็เตรียมตัวมามาเยอะมากครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ
อย่างตอนถอดกับตอนที่คนแชร์กันอะไรเขินกว่ากันคะ
อุ้ยตอนถอดนะครับ เพราะว่า
ตอนนั้นเขินกว่า
ผมรู้สึกว่า ตอนนั้นเขินกว่า เพราะว่ามันแบบ real time แล้วเราถอดปุ๊บแล้วพี่ๆในกองหรือว่าทุกคนจ้องมองที่เราอยู่
เออ
ก็เขินๆหน่อยครับ
เห็นบอกว่ามันถ่ายไปนานแล้วตอนนี้หุ่นเรายังแบบยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมคะ
ผมก็ maintain ไว้อยู่ครับ ก็ออกกำลังกายเรื่อยๆครับผม
แต่ว่าเราพอใจในหุ่นนะตอนนี้
ตอนนี้ก็พอใจแต่ว่าอยากทำให้มัน lean ขึ้นอีกนิดนึงครับ
เอาจริง
อย่างรู้สึกยังไงที่คนยกฉายาแบบเป็นลูกรักพระเจ้า
เราเจ้า
น้ำพระเจ้าแล้ว perfect ไปหมดเลย
ก็ดีใจครับ ก็แบบขอบคุณทุกคนที่แบบเอ็นดูผมครับ
กับกระแสซีรีส์เรื่องนี้เราเป็นยังไงบ้าง
กระแสซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็
พอใจไหม
พอใจครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าทำให้ผลงานในซีรีส์เรื่องนี้ครับ on ไปกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศทั่วโลกด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นผลงานของคนไทยที่นำไปสู่ที่มันตลาดกว้างขึ้น ทำให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้นด้วยครับก็ดีใจครับ
ล่าสุดในซีรีส์ก็ความขาวแล้วก็กระแทกตากระแทกคนเป็นทั่วโลกเลยนะร้อยเจ็ดสิบสามประเทศทั่วโลก
ชอบไหมครับ
ได้เห็นหมดแล้วประจักษ์
ชอบสิคะบูขา
ประจักษ์
ได้ดูไหมครับ
ดูสิคะ
ประจักษ์
เปิดเปิดจากไม่ทั้งความข่าวทั้งซีนแบบเราต้องโชว์หุ่นโชว์อะไรอย่างนี้เราก็ฟิตอยู่เมื่อสองปีที่เราก็ฟิตใช่ไหม
ก็ฟิตอยู่ตอนนี้ก็ฟิตอยู่ครับ
เออมันเป็นยังไงบ้างก่อนที่เรากว่าจะออกมาเป็นแบบซิกแพคแน่นๆขาวๆอย่างนั้น
โอ้ผมเตรียมตัวประมาณ สี่ห้า เดือนเลยครับ
เออ
เพราะว่าตอนที่เรารู้เรื่องย่อเราอ่านบทคร่าวๆอย่างเงี้ยครับ ก็เห็นเลยว่า อ่า
ต้องมี
เป็นนักว่ายน้ำ
เออ
อืม
แสดงว่านักว่ายน้ำเนี่ยต้องถอดเสื้อ
ใช่
ผมก็เลยต้องไปฟิตหุ่น เตรียมตัวให้ lean เหมือนนักว่ายน้ำมากที่สุดแล้วก็ช่วงนั้นก็คือคุมอาหารมาก
อืมอืม
แล้วก็กินแต่ไข่ต้มกินแต่ปลา
อืม อืม
ช่วงนั้นก็หนักเอาเรื่องอยู่ครับ
อืม เออ
เขาได้บอกไหมว่าต้องแบบขนาดไหนอ่ะถูกแบบว่าต้องบึกขนาดไหน
ต้องบึกต้องล่ามขนาดไหน
เออจริงๆเขาก็อยากได้แบบ lean ๆเลยครับเขาก็อยากได้แบบ
อืมอืม
feel นักกีฬาเลย ผมก็พยายามคุมตัวเองให้
อืม
lean มากที่สุด
อืม
อืม
แล้วก็จนช่วงนั้นน่ะอยู่ที่กองผมก็วิดพื้นซิทอัพพี่คริสก็แซวผม
อ่า
นี่ใช้แขนเดินหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เพราะมันล่ำเหรอ
เพราะมันเริ่มล่ำแล้ว
เออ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 แต่ตอนนี้ล่ะ
<laughs> ครับ ตอน
ผ่านไปสองปีปุ๊บในนั้นในในจอกับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็พร้อมเหมือนเดิมครับฟิตเหมือนเดิมครับ
โอ้ย
อืม
ก็ พอแบบบูมีซีนถอดเสื้ออีกนะอะไรเงี้ยพร้อมเสมอ
พร้อมเสมอ
ผมก็เตรียมเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับทำงานอยู่แล้วครับ
<laughs> เพราะเราก็ดูแลตัวเองได้ดีถูกปะ
ครับผม
ดูแลยากไหมสำหรับเรา
ผมก็ maintain อยู่แล้วครับปกติก็คือ
อืมอืม
week หนึ่งก็จะออกกำลังกายประมาณ สามถึงสี่ วันครับ
อืมมันหนักไหมสำหรับเรา
ผมทำเป็น routine แล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ
กิจวัตเหรอ
ชินแล้วด้วย
ที่แล้ว
ชินแล้วถ้าถ้าไม่ได้ออกเราจะรู้สึกผิด
โอ้
เออโอ้เหรอ
ครับ ใช่ครับ
เราแบ่งยังไงวันอาทิตย์หนึ่งคือแบบต้องออกกี่วันต้องอะไร
ออกประมาณ สามถึงสี่ วันครับก็
อืม
วันละ
ถ้าผมจะฟิตเนสก่อนก็คือเล่น weight เล่นอะไรนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ แล้วก็วิ่งต่ออีก สี่สิบห้า นาที
อ่า
อย่างของที่อยากกินแบบว่าที่มันแบบของมันของอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
ห้ามไหม
เออ
กินไหมเนี่ยมีแบบแบ่งไปกิน
ผมกินได้หมดเลยครับ แต่ว่าผมจะเลือกกินมากกว่าอย่างเช่น
อืม อืมอืม
ถ้าไปกินข้าวมันไก่ใช่ไหมครับผมก็จะดึงหนังออก
อ่ะ
อ๋
อ่าไม่
แล้วก็กินแต่
อ
เอาหนัง
เนื้อ
เออหมูกระทะอย่างเงี้ยล่ะ
ครับ หมูกระทะก็เน้นผักแล้วก็กินแต่หมูอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
แสดงว่าเบคอนหมูสามชั้นหนังไก่บูไม่เคยกินเลยใช่ไหม
บูเคยกินไหมคะ
ก็ก็มีกินบ้างนิดหน่อย
โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าผมจะกินเป็นพวกแบบสันนอกที่มันไม่ค่อยมีเนื้อมากกว่าครับ
เออเออเออ
ก็เรียกว่าเลือกกิน
ใช่เรียกว่าเลือกกินแต่ว่าจริง ๆ กินได้ทุกอย่างกินง่ายครับ
เออ
กินง่า
แต่เรา
กินง่าย
กิน
กิน
ย
กิน
ง่าย
ง่าย
ง่ายแต่
อยู่ง่าย
อ่ะหมูกระทะอย่างเงี้ยเราปิ้งมันกินไหม
หมูอ๋อหมูกระทะเราก็กินได้แต่ว่าเราตัดมันออกครับ
เห็นไหม
เออ
เออกินง่าย
ของอร่อยเลยนะตรงนั้นอ่ะ
ใช่กินกิน
เออแล้ว
กินง่ายกิน
ง่ายไหมกินง่าย
เออ
ง่าย
ยืนยันว่ากินง่าย
กินง่ายครับอยู่ง่าย
เออ ล่าสุดบูได้เป็น Friends of
สวารอฟสกี้ครับ
อ่า
Swarovski เป็นไงบ้างอ่ะนี่คือคนแรกของของแบรนด์เลยปะ
ก็เป็นคนแรกของประเทศไทยครับผมก็
เออใช่
ดีใจมาก เพราะว่าจริงๆก็คือผมก็ได้เริ่มทำงานกับ Swarovski มาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ดีใจที่แบรนด์เลือกผมเป็นตัวแทนของ Friend of Swarovski Thailand ด้วย
แล้วมันคือคนแรกของคนประเทศไทยอ่ะ
ใช่ครับ เป็นคนแรกของประเทศไทยด้วย
เออมันภูมิใจไหม
โอ้ภูมิใจมากๆครับ แล้วก็ผมชื่นชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว
เออ
แล้วก็อยากให้ทุกคนรอดูว่าผมกับแบรนด์ Swarovski เนี่ยจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรมาให้ดู ก็เชื่อว่าปีนี้จะมีอะไรตื่นเต้นมากๆครับ
ได้บินเยอะกว่าเดิมไหมได้
แปลว่ามี
ปีนี้
บินเยอะกว่าเดิมไหมปีนี้
ปีนี้เหรอครับก็ต้องรอติดตามครับ
อืม
มีบินเรื่อยๆอยู่ครับ
อืม
เหมือนเรายังบินไม่หยุดเลยนะตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้บินได้อีกครับ
ยังบิน
อืม
ชอบมาก
ได้อีกเออ
ภายในอนาคตจะต้องบินไปที่ไหนอีกไหมพี่บู
ก็เดี๋ยวมีบินเดือนหน้าครับผม
อืม
บอกบอกไม่ได้ยังไม่บอกเราไม่ได้ใช่ไหม
เป็นเป็นงานใหญ่ ยังบอกได้ไหม
เอ่อ
เออเป็นเป็นงาน
อ่ะเดี๋ยวรอดูดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เออรอดู
เออ
ประกาศตารางงานในแฟนเพจครับ
อ่าแต่ว่าทุกแบรนด์ที่บูได้ร่วมงานกับเขาก็คือแบบว่า
ใหญ่
connection connection ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะมันคือความแบบหน้าตาของประเทศอะลูกแฟนคลับเขาก็ชื่นชมไงว่าแบบโอ้โหสมแล้วลูกรักพระเจ้า
ขอบคุณครับ ก็ดีใจมากๆครับ
เออ
ก็ขอบคุณทุกแบรนด์ที่แบบว่าเลือกผมแล้วก็จะตั้งใจให้เต็มที่ครับ
อืม เดี๋ยวบอกซิว่าประสบการณ์ที่ได้จากแบรนด์ต่างๆอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างเวลาไปร่วมงานกับเขาไปไป connection กับพวกเขาเนี่ยมันมันได้อะไรกลับมาบ้าง
การร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆ ใช่ไหมครับ เวลาที่เราไปต่างประเทศ ผมว่าก็ทำให้เราได้เห็นโลกกว้างขึ้นแบบได้ได้เดินทางได้ไปเจอสิ่งใหม่ ๆ ได้ connection ได้เจอผู้คนเยอะขึ้น ก็รู้สึกว่าทำให้เราเติบโตขึ้นด้วยครับ
สำคัญได้งานเยอะขึ้นด้วย
งานเยอะขึ้นด้วย
<laughs>
แฟนๆที่นู่นแบบเริ่มจำหน้าเรารู้จักเราไหมแฟนๆต่างชาติเลย
แฟนๆใช่ไหมครับก็มีรู้จักมากขึ้นครับ
อืม
อืม
แบบว่าเวลาที่เราไปถึงประเทศเขาเขาก็
อืม
จำได้แล้วนะ
จำจำผมได้แบบเอ้ยบลูอะไรอย่างเงี้ยครับ
จำได้เออเออเออ เออ
ก็ดีใจครับ
เรามีหรือว่าเรามีวิธีไปตก แฟนคลับต่างชาติยังไงบ้างมีไหม
หรือ
มีวิธีไหม
หน้า
วิธีอะฮะ
เออ
จริง ๆก็ ก็ คุยกับเขา ผมก็พยายามพูดคุยกับเขาให้ได้มากที่สุด
อืม
อย่างเช่น ถ้าผมไปประเทศมิลานอย่างเงี้ยครับ ไปอิตาลีผมก็จะ ฝึกพูดภาษาอิตาลีไปคร่าวๆครับ
อ๋อ
เพื่อให้จะสื่อสารกับเขาได้ครับ
อย่างนี้นอกจากแบบว่าศึกษาแบรนด์เราต้องศึกษาด้วยว่าประเทศนั้นๆเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ ไปไหนอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ครับ
ตกมาได้เยอะไหม ตกมาได้เยอะไหมพักหลังๆเนี่ย
ก็ผมว่า ก็เรื่อยๆครับผม
นิดนึงนิดนึง
ถ่อมตัวถ่อมตัว นะอ่ะฝากแฟนๆหน่อยว่า อนาคตเราน่าจะได้เจอ agenda ของบูที่แบบ global มากขึ้นมากขึ้นเนาะ
มากขึ้นครับ
เออ
แล้วก็มีปีนี้ก็มีซีรีส์ให้ทุกคนติดตามด้วยครับ ก็อย่างที่ on air อยู่ตอนนี้ก็มีซีรีส์ชื่อเรื่องว่า Intern in My Heart นะครับผมเด็กฝึกหน้าใสเติมหัวใจนายหญิงก็ on air ทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มตรงทาง วี ที วี ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยจะ on air ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ
เออ
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผม
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะอ้าว insert บู ผ่านแล้ว